แมวจอมซนกับการผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ กลางหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีแมวน้อยจอมซนชื่อว่า มิกิ มิกิเป็นแมวลายสลิดที่ชอบปีนป่ายและสำรวจทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้าน วันหนึ่งขณะที่มิกิกำลังเดินเล่นริมป่าใหญ่นอกหมู่บ้าน สายตาของมันก็เหลือบไปเห็นผีเสื้อสีทองบินลอยผ่านไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความอยากรู้มิกิจึงตัดสินใจวิ่งตามผีเสื้อสีทองเข้าไปในป่า แต่ยิ่งวิ่งตามเข้าไปลึกเท่าไหร่ ป่ายิ่งดูแปลกประหลาดมากขึ้นต้นไม้สูงใหญ่มีใบเรืองแสงดอกไม้ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆและเสียงนกร้องคล้ายกับเสียงดนตรี มิกิรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่มันคือ ป่ามหัศจรรย์นั่นเอง ขณะที่มิกิดินสำรวจไปเรื่อยๆ มันได้พบกับกระรอกน้อยชื่อ ริกะ ซึ่งกำลังร้องไห้ริกะล่าว่าลูกแก้ววิเศษของป่าหายไป และหากไม่สามารถหาเจอได้ป่ามหัศจรรย์จะสูญเสียพลังเวทมนต์ไปตลอดกาล มิกิรู้สึกตื่นเต้นกับภารกิจนี้ มันอาสาช่วยริกะตามหาลูกแก้ววิเศษ ทั้งสองออกเดินทางผ่านแม่น้ำสีเงิน ข้ามสะพานเมฆและปีนขึ้นยอดเขาแห่งแสงจนกระทั่งพวกเขาพบเงาปริศนาตัวใหญ่ที่กำลังเล่นกับลูกแก้ววิเศษอยู่นั่นคือ เรโว หมาป่าผู้โดดเดี่ยว เรโวไม่ได้ร้ายกาจอย่างที่คิดมันเพียงแต่เหงาและอยากได้เพื่อนเล่นเท่านั้น มิกิและริกะจึงชวนเรโวมาเป็นเพื่อน และอธิบายถึงความสำคัญของลูกแก้ววิเศษ เรโวเข้าใจและยอมคืนลูกแก้วให้ เมื่อพวกเขานำลูกแก้ววิเศษกลับไปที่ใจกลางป่า มหัศจรรย์ก็กลับคืนมาอีกครั้งต้นไม้และดอกไม้เปล่งประกายงดงามเหมือนเดิม ชาวป่าต่างพากันขอบคุณมิกิและยกให้มันเป็นวีรบุรุษแห่งป่ามหัศจรรย์ หลังจากการผจญภัยอันยิ่งใหญ่มิกิกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับประสบการณ์ที่ล้ำค่า และแมวจอมซนตัวนี้ก็ยังคงออกสำรวจโลกกว้างต่อไปด้วยหัวใจที่กล้าหาญและเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ จบ